นี่คือ 5 อันดับท่าเล่นขาที่บ้าน ที่ทำให้คุณสร้างกล้ามขาและเผาไขมันได้แบบสุดๆเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาจัดอันดับ 5 ท่าการฝึกขาที่คุณสามารถทำได้ที่บ้าน ที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ lower body ของคุณได้อย่างเยอะเลยครับ และทำให้คุณสามารถเผาผลาญแคลอรี่และเผาผลาญไขมันได้แบบสุดๆ เช่นกันครับผม ซึ่ง 5 ท่านั้นจะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในอันดับที่ 5 เลยครับผมคือท่า basic สุดๆ แต่ก็สามารถเผาแคลอรี่แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้กับคุณได้แบบสุดๆ เช่นกันครับผมท่านั้นคือท่า squat ด้วย bodyweight ของเรานั่นเองครับผมซึ่งการฝึกด้วยท่า squat แบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นการสร้างพื้นฐานการฝึกกล้ามเนื้อ lower body ของเราทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นตัวของต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง ก้นของคุณครับจะทำงานร่วมกันทั้งหมดรวมถึงตัวของแกนกลางของตัวของคุณด้วยที่จะทำงานไปพร้อมกันครับซึ่งการ squat ในลักษณะนี้ครับผม จะเป็นการวางรากฐานของการฝึกขาของคุณครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฝึกจนคล่องแล้ว คุณแข็งแรงแล้วครับผมคุณจะเจอว่าขาของคุณมีความแข็งแรงขึ้น มีความกระชับ มีความแน่นเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอว่าต้นขาของคุณมีขนาดที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีขนาดของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น หรือมีความแน่นตัวของตัวของกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น นั่นสื่อถึงว่าคุณมีระบบเผาผลาญของร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง และแถมให้อีกหนึ่งอย่างครับผมคือการ squat ครับคือการ move กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ซึ่งทุกๆ ครั้งที่คุณ squat ลงไปและขึ้นมาครับ คุณสามารถเผาแคลอรี่ได้มากกว่าการซิทอัพเนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ดังนั้นนี่ถึงเป็นอันดับที่ 5 ครับสำหรับการฝึกขาที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เผาไขมันได้เยอะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปดูว่าอันดับที่ 4 คืออะไรครับผมไปดูกันมาในอันดับที่ 4 ครับผมนั่นคือท่า leg lunge นั่นเองครับผม leg lunge ที่นี้คือทุกๆรูปแบบของการ lunge ครับผมไม่ว่าจะเป็น single leg lunge นะครับ ทำขาทีละข้าง หรือเป็น forward lunge คือก้าวแล้วย่อนะครับ หรือเป็น reverse lunge คือถอย และย่อครับ ถ้าในกลุ่ม lunge จะมีความเข้มข้นและดุเดือดกว่าการฝึกท่า squat นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถฝึกตัวของท่า leg lunge ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะเจอแล้วว่าคุณ burn แคลอรี่ได้มากกว่าการฝึกท่า squat ครับ เพราะว่าท่านี้มันคือการฝึกแบบ single leg movement คือการใช้ขาทีละข้าง ซึ่งมันใช้พลังงานเยอะ และมันเหนื่อยและถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการปั้นก้นครับท่านี้ถือเป็นหนึ่งในท่าที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อก้นได้เยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งกล้ามเนื้อก้นคือเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดของ lower body ของเรา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่า leg lunge ประจำคุณจะเจอเลยว่าคุณสามารถเผาพลังงานได้เยอะมากในระหว่างฝึก และคุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ lower body ของคุณได้เยอะมากๆนั่นเองครับผม มันเลยอยู่ในอันดับที่ 4 ของการฝึกขาที่บ้านของคุณครับ ซึ่งนี่เป็นแค่อันดับ 4 เท่านั้นนะ ซึ่งอีก 3 อันดับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า รับรองว่าเดือดแน่นอนครับผมไปมาในอันดับที่ 3 ครับท่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปถนัดใจเลยครับ แต่มันเป็นท่าที่สามารถทำให้คุณสร้างกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นนะผมรวมถึงกล้ามเนื้อสะโพกรวมไปถึงการเผาแคลอรี่และเผาไขมันได้มหาศาลครับท่านั้นมีชื่อว่าท่า side squat นั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยฝึกท่า side squat ครับผมท้าให้ลองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่านี้ปุ๊บคุณจะเจอความร้าวรานที่เหนือกว่าการฝึกท่า leg lunge ต้องบอกอย่างนี้ครับผมนะซึ่งวิธีการก็ไม่ยากครับเพียงแค่เรานะครับ ยืนขาในลักษณะแบบนี้ครับผมคือขากว้างนะครับ เสร็จแล้วเราสามารถฝึกได้ทั้งสองรูปแบบคือไปทีละข้าง พับสะโพก หย่อนตัวลงนะครับกลับขึ้นมาและสลับข้าง นะครับ การสลับซ้ายขวาแบบนี้ครับผมนะครับก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยฝึกขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถ burn แคลอรี่ได้เยอะเลยทีเดียวครับซึ่งเวลาที่คุณผ่อนตัวลงไปปุ๊บใช่ไหมครับจะมีต้นขานะผมที่ทำงานและรวมไปถึงตัวของก้นและสะโพกทำงานร่วมกันรวมไปถึงตัวของแกนกลางลำตัวที่ทำงานเยอะมากๆเลยทีเดียวครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความ advance ความดุเดือดให้ทำทีละข้างนะครับตะกี้ผมสลับซ้ายขวาใช่ไหมคราวนี้ผมจะทำทีละข้างนะครับผมจะลง 1 2 3 4 แบบนี้ครับ แล้วคุณจะเจอความดุเดือดของการฝึก lower body ของคุณครับ มันเลยเป็นอันดับที่ 3 ของการฝึกที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมาก แล้วก็เผาแคลอรี่ได้แบบสุดๆครับผม แค่สาธิตนี่คือแบบโอ๊ยปาดเหงื่อแล้ว แต่ยังไงก็ตามยังมีอีก 2 ท่าที่ burn ได้มากกว่านี้อีก ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า และนี่คือท่าในอันดับที่ 2 ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทั้งรัก แล้วก็ทั้งเกลียดท่านี้ครับ ท่านั้นมีชื่อว่าท่า jump squat นั่นเองครับ วิธีการคือเราจะ squat ลงไปใช่ไหมครับ และเราจะกระโดดขึ้นไปปึ้ม และลงมาในท่า squat ใหม่ ลงหายใจเข้าขึ้นปึ้มหายใจออกครับ การฝึกท่า jump squat ถือว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการฝึกแบบใช้แรงระเบิดครับทำให้คุณต้องใช้พลังงานของกล้ามเนื้อ lower body เยอะมาก จะมีการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยหนักหน่วงมากๆครับ เพราะว่าคุณจะต้องพาตัวของคุณทั้งตัวนะผมให้ลอยสูงขึ้นปึ้มนะครับ ซึ่งคุณต้องออกแรงเยอะมากๆครับผม และถ้าเกิดว่าคุณทำในจำนวนที่เหมาะสมครับ อยู่ที่ 15-20 ครั้ง คุณจะเจอว่า heart rate ของคุณเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูง และสามารถเข้าสู่ระบบการฝึก HIIT หรือว่าการฝึกแบบ High Intensity Interval Training ก็คือการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงได้เลยครับ ซึ่งการฝึก cardio ความเข้มข้นสูง จะทำให้คุณสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นกว่าการ cardio แบบปกติเนี่ย 2-3 เท่า และที่สำคัญเลยคือมันทำให้เกิด afterburn effect ก็คือการเผาผลาญหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จไปแล้วเนี่ยอีกอย่างน้อย 24 ถึง 48 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับผม มันเลยอยู่ในอันดับที่ 2 ของการฝึก lower body ที่บ้านของคุณครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่คิดว่าเดือดแล้วใช่ไหมยังไม่ถึงจุดเดือดสูงสุดครับผม ท่าอันดับที่ 1 เดือดกว่านี้ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปครับและนี่คือท่าในอันดับที่1ครับซึ่งผมเชื่อว่านักกีฬาหลายๆคนครับไม่ชอบมันเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันคือท่าที่ทำให้คุณมี performance ของร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นและถ้าเกิดว่ามองในมุมของฟิตเนสแล้วครับผมมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อขาแล้วก็สามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะมากมากมากกว่าการฝึกท่า jump squat ด้วยซ้ำครับท่านี้มีชื่อว่าท่า split jump นั่นเองครับนั่นคือการฝึกท่า leg lunge ใช่ไหมครับย่อลงนะครับเสร็จแล้วสลับ ซ้ายขวานับ1นะครับ ตึม ตึมนะครับลงให้นิ่มนวลนะครับการฝึกในลักษณะนี้ครับผม มันก็คือการฝึกแบบ plyometric นั่นเองครับซึ่งคุณจำเป็นจะต้องใช้แรงระเบิดจากกล้ามเนื้อ lower body ของคุณคุณต้องใช้แรงเยอะมากและแน่นอนว่าตัวของ heart rate จะขึ้นสูงไปแบบสุดๆจริงๆครับผมอาจจะเข้าสู่โซน4โซน5เลยด้วยซ้ำครับซึ่งท่านี้โคตรเหนื่อยโคตรเดือดแต่ก็มีประโยชน์สูงมากทั้งในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่ม performance และการเผาผลาญไขมันนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณลองฝึกดูครับผมให้ลองทำสัก 10-12 ครั้งดูนะครับซ้ายขวา นับเป็น 1 ครั้งนะครับทำ10 ถึง 12 และพักสั้นๆ 60 ถึง 90 วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3 ถึง 5 เซตครับแล้วคุณจะเจอมิติใหม่แห่งการฝึกขาที่บ้านของคุณที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะและก็เผาผลาญไขมันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับผมครับแต่อย่างไรก็ตามครับทุกๆท่านี้ไม่ใช่ว่าคุณจะฝึกเพียงท่าใดท่าหนึ่งเท่านั้นแต่คุณจะต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนการฝึกของคุณให้มันเหมาะสมนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการฝึกขาดีๆแบบนี้ครับผมจัดอันดับมาให้แล้วนะดังนั้นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เลยครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สาธิตนี้ยังหอบเลยว่ะ